มันเห็นหน้าตัวเองได้ปะ
ไม่ได้
ผิดด้าน
เอ้ย
ด้านไหน
ด้านไหนก่อน
เจ้าด้านไหนเนี่ยเอา
อะไรนะ
ด้านไหน
อะไรนะ
ด้านนี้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 
โอเคถ้าใครจะแนะนำตัวเดินออกไปข้างหน้านะ
นี่ไง
ลิงแถว
น้องหมาครับน้องหมาไบอันครับชื่อเสือครับสวัสดีครับ ทำอะไรดีนะ
เอาฮาตั้งแต่คนแรกเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
กลับมาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้ฮะ
ติดตามฝั่งนี้
ชื่อบูครับเรียกปูก็ได้ไม่มีใครเรียกบูแล้ว ครับผม
จิลลี่ฮาร์ดครับไป
มิวทูครับ
พูดจาประมงคล
จีจะบุกพี่
เชิร์เดอร์เชิร์เดอร์บีเดอร์เวอร์ฟังดีๆนะ
มึงเล่นยาวเลยนะมึงเล่นใหญ่เลย
เดี๋ยวไอ้มีหลบได้ด้วย
เกินไอ้กลับนี่เลย
ไปเวเก่งกันแล้วไง
เชิร์เดอร์เชิร์เดอร์ เราชื่อดีน่านะทุกคน ขอบคุณครับ
ไม่ดีอ่ะ
อะไรเนี่ย ดีฮะน้องเทนเองฮะ
ไข่ดาว
เดินโคตรนักเลงอ่ะ
เป็นแบบว่าคนแก๊งสเตอร์เป็นตำรวจยังไงนะ
ชื่อพอลลี่นะ ชื่อพอลลี่นะ
มาพี่ชาร์จเสือพาไป
เออไปไปด้วยกันไป
เฮ้ยเราขี้เกียจเดินอ่ะอุ้มเราไปหน่อยได้ไหม
อ่ะมา
อุ้มเราไปหน่อยเราขี้เกียจ เอ้ยพอลลี่จับดีๆพอลลี่ อุ้ยอย่า ก็มาครับทุกคนก็มา
เชื่อเกาะไม่เชื่อเกาะ
ก็มาครับ
ดีๆนะ
ปูปูปู เอา
เวียงฮะเวียงทุกคน เวียงฮะเวียง
หนักจัดหนักจัดโอ้โห แม่งเลยเป็นพวง ช่วยด้วยช่วยด้วย เสือมึงอย่าปล่อยนะ
รอดแค่หนึ่ง
มึงอย่าปล่อยนะ ดิฉันก่อไว้
แล้วดูหน้าพี่
เดี๋ยวเราไปเกาะไปละ
ไปแล้วเว้ย อึ๊บ
จริงๆแล้วมันถึงนะเนี่ย
เอาคนนี้ไปปล่อยอะ
ชิบเหวนะ
ยกหัวขึ้นมายกหัวขึ้นมา
ได้แล้วได้แล้ว
สวย
ยาฮู
เฮ้ยเหลือริชาร์ดเรารอรับมาเรารอรับ
ทำมือ
โดนมาเลย
มาเร็วมาเร็ว
โดนมาริชาร์ดรอรับ เห็นปะเพื่อนรักขนาดไหนอะโดนมาเลย อันนี้รวม
มา
โพลี่มาโพลี่ไว้ใจเราไหม
เดี๋ยวเราเอาลูกดำก็ได้
อยากไปเล่น map custom อ่ะ
ซ่อนแอบ
ซ่อนแอบยังไงอะ
มันมีที่ให้ซ่อนเนี่ยแล้วเราต้องแบบไปซ่อน
ซ่อนแอบที่เธอเคยเล่น
ใช่ มีหลายคนเนี่ย
มันต้องทำยังไงอะ กูคุยคนเดียวมั้ง
จู่ๆก็ dead air หมดเลย
มีกันอยู่ตั้ง8คนไม่มีใครตอบกูสักคน
นี่ไงเดี๋ยวนอยออกใช่ปะชูซ้ายกับขวา
โอเคคือออกนะออกอะไอเนี้ยออกไปดิเนี่ยไอเนี้ย
โอ้น้อยออก
เทงขวา
ใครซ้ายอ่ะ
อ่ะกูซ้ายคนเดียว
ดีนะ
ซ้ายคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวขวา
ไปดีนะ
ไปเป็นเลย
อ้าว
ไปเลย ไปเลยไปเป็นคนหาเลย
ไอ เวลา
กี่นาทีดี2 นาที3เลย
มือไวซะด้วยดิ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
ไปแล้วไปแล้ว
คือ
ทุกคนจะมีเวลาในการแอบ3 นาทีนะครับตั้งใจแอบนะครับผมเอ้ยถ้าเจอนี่คือต้องแตะมาหรือว่าแค่เจอเฉย
ๆแตะก็ได้
แค่รู้ตัว
ก็ได้ถ้าเกิดมันใกล้
โอเค แล้วถ้ามองเห็นไกลๆนี่นับปะ
มองเห็นไกลๆไม่เอา
เฮ้ยเวน เฮ้ย หมดเวลานะครับ
โอเคครับ
เราจะกดไปที่7 นาทีในการหานี่ ปาบก็เดินต้องหา
บอกโซนบอกโซนก็ด้วยบอกโซนก็ด้วย
มีคนอยู่โซนสีเขียวหรือไหม
ไม่มีสีเขียวเลย
ใครอยู่เขียว
ใครอยู่เขียวอ๋อ
แล้วคนที่โดนเจอแล้วนี่คือจะให้ไปช่วยหาปะหรือว่า
ช่วยเอาดิ เขาเรียกว่าลาม
ก็ดี
ลามเหรอ insect
ลุกลาม
เอ้ยกูเจอใครโหนอยู่ตรงนั้นน่ะ ปู เราเห็นปูแล้ว
อยู่ตรงนี้
แต่เรา
อยู่ตรงกลางหันอยู่ตรงกลางหัน
กูจะแตะยังไงล่ะ
ต้องแตะ
หัวเราะใช่เหรอ
ได้ดิวะ เฮ้ย
หมุนกวาง
เฮ้ยแต่
เทียมสองวะ
เฮ้ยมันเห็นชมพูชมพูอยู่บนยอด
มีคนอยู่กับเราบนยอดหรือเปล่า
ใช่หรอ
แต่ไม่รู้ขึ้นยังไง
อันนี้
ขึ้นมาได้ก็ อีกทีหนึ่ง
นี่ดีนะ
ฮะ
มาตรงกลางหันอะแล้วก็มาข้างหลังอะขึ้นไปตามมันเนี่ยไปแตะ
อ๋อซ่า
แดงๆ
ซ่าก็อยู่นี่
ไป
อ๋อ
กูให้อย่างนี้เลยแต่กูไม่หลบด้วยกูอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่ถูก อย่าหนีเจอแล้วเว้ย เฮ้ยซ่อนแอบไม่ใช่อะไรจับ8 โหล
8 โหล
ฮัลโหล
มับสีเขียวนะหามาตั้งนานแล้วไม่เจอแล้วเนี่ยบอกโซนกันหน่อยได้ไหม
ใคร
อยู่หิมะอยู่หิมะ
ใครเดินอยู่แบบ
ใครอยู่ในสีเขียว
ใครอยู่สีเขียว
อยู่ต้นไม้อะดินะ
เมื่อยมือแล้วเนี่ย
อ๋อแสดงว่าก่อไว้ดิ
นี่น่าเราใบให้ว่าเขาอยู่ตรงรูปปั้นสีทอง
โอ้มันมีหลายทองอะดิ
ดัน
เขา
จับ
รูปปั้นสีทอง
เห็นตัวขาวๆจากไกลเลยอะตอนนี้
ขาวๆหน่อยรูปปั้นสีทองตัว
หมดไปแล้วใช่ปะ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรากด reset ให้
เดี๋ยวเรามาคาโก้แบบมาคาโก้
มาดากัสการ์ไป
เอาเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวพี่
อะไรเนี่ยอุ้ยสวัสดีครับพี่หวานใจ
ออก ขวาฮะ
ขวา
เราขวา
ขวา
ซ้ายฮะ
ปูซ้ายคนเดียว
บลู
เอ้ย
พี่ดิชาก็สาย
ก็สองคนอะ
เออสองคนปล่อยจบ
ปล่อย
ปล่อยจบไปเหี้ย
งั้นพูดพร้อมกันอะค้อนกับไกลกระดาษอะโอเคไหม
เออ
อ๋อโอเค
มันดีเลยดีน่า
ไม่เป็นไร1 2 3
ยังไง
ค้อน
โอ้โหดีเลยกัน
ปูไปปูเข้าไป
เหี้ยโคตรเหลื่อมล้ำอ่ะ
ดูดิคิดซะหัวใสเลยอะ
แม่ง เราจะกดแล้วนะ
โอเคไป
กดแล้ว
ไปดีดี
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าว่ะ เอ้ยอยู่ข้างล่างพูดผิด
อุ้ยใครคืนน้ำอ่ะดังเอือกเลย
เป็นน้ำตั้งเอือก
เอ้ยเสือ
ได้ปะ
ไม่น่าได้อะ
เอ้ยเสือว่าได้จุดเก่า
อ๋อเห็นละ
เห็นไหม
ไฟดับแล้ว
เนียนปะ
อุ้ย
โคตรเนียนอ่ะ
พี่ชาย
เราเริ่มหาแล้วนะ
ไหนวะไหนกัน
ปูอยู่โซนไหนอะ
หิมะ
เออ
กูอยู่โซนไหนกูยังไม่รู้เลยเอาตรง
ขึ้นมา
ๆแปลว่าตก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอียงๆนะอันเนี้ย
เอาไปไหม
อยู่ไหนกันว่า
ปูเอาคำใบ้ไหมคำใบ้ไหมเดี๋ยวใบให้
คำใบ้คือ
หมุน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 
โอ้โหแม่ง ไปเหมือนบอก
มันหมุนกี่หมุนเอง
ใบเหมือนบอกอ่ะ
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วดีนะอันนี้เอา
ไม่อยู่ตรงนั้นหรอกดิฉันมันปั้นดิฉันมันปั้น ฉันมันปั้นโอ้โหเสียงกูสั้นเลย
มันรู้ที่ว่า
เห็นแล้ว
ปูตั้งแต่นะปูตั้งแต่เรานะ หายเลย
มีคนหลบหนีมีคนหนีทหาร เห็นว่าตกกลางแมปแล้วล่ะ
ไอ้เจ้าเลย เดี๋ยวกู
ล่วงไปไหนแล้วล่วงแมปเหรอ
เดี๋ยวเราช่วยหาเรา ช่วยหาปูเจอปะ
นี่น่าเจอไหม
อ้าว ก็กูถามเนี่ย
อันนี้คือดีน่าโดนหาเจอแล้วเหรอ
ใช่คนแรกเลย
อ๋อว่ายังหาไม่เจอ
พี่ดีน่าโคตรนิสัยดีไม่ขายพี่ขายน้อง
เอ้ยไอหมุนหมุนนะไอปู
หมุนหมุนนี้หรือหมุนนี้หรือหมุนนั้น
หมุนเดิมอะหมุนเดิมเลย ลองเดินเล่นๆไปดู
ไม่ยอมอยู่ตรงเดียวกันเดี๋ยวว่าไอ้แต่
โดนเต็มๆเลย
อยู่เขียวจริงปะเนี่ย
เขียว
อยู่เขียวจริง นี่ก็อยู่เขียว
เขียวขุ่นหรือเปล่า
อยู่ฟ้า
นี่อยู่เขียวนะสามคนอยู่เขียวอ่ะ
เขียวก็มีอยู่แค่นี้
ลองดูดีๆพี่
อยู่
จะล่วง
จะล่วง
อยู่ขาวแล้วอยู่ขาวแล้วตอนอยู่ขาว
ดิฉันไปเรื่อยอันเนี้ย
เหมือนเห็นคนหนึ่งวะ
ไม่เห็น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  อย่ามาตาดีเถอะนี่
อย่าเก่งมึงอะ ฮันแน่ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อจะใครละอ๋อมึงล่วงมึงล่วง
เจอเหลืองก็น่าจะเจอชมพูต่อเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
ใช่
ใกล้ๆกันนี่แหละ
ใช่หรอ
มันเหลือกี่นาทีอ่ะมันเหลือกี่นาทีอ่ะ
น่าจะหมดแล้วต้องไปดูตรงสวิตช์ตรงกลาง
หมดเวลาแล้วเหรอ
รู้ไหมบลูเราอยู่ข้างบนไอพีระมิดอ่ะ
พีระมิดตรงไหนวะ
อันนู้นน่ะขาวๆอ่ะเราอยู่ข้างหลังอ่ะ หลังของ
นี่น้องเพนอยู่นี่
ตรงไหนนะ
เห็นกูไม่ได้
ไหนวะ
อ๋อ โอ้โหไม่เห็นได้ไงวะ
นี่น่าเข้ามาในบ้านนี่น่าเข้ามาในบ้าน
บ้านไหนอะ
บ้านที่ซ่อนอ่ะบ้านคนหา
โซนสีฟ้าเป็นไงล่ะมึง
โอ้โหแม่งเลย
โอ้โห
โอ้โหน่ากลัวจัด
คนหรือแมงมุมวะล่ะ
งั้นเดี๋ยวเรากับปูที่หาไปแล้ว ออกมาก่อนเราให้ทุกคนควายสว่าพร้อมกัน
นะขวายฝา
เอ้ากระดาวกันละ
ควายสวา
ดีน่าใส่ตัวทำไมดีน่า
พร้อมไหมครับ หนึ่ง
เราสบายจัง
สอง สามไป
ฮึบซ้าย
ขวา
ใครเขายกสองข้าง
ขวา
ริชาร์ดขวาโพลี่ขวามิวทูขวาอันนี้33อ่ะ
33เอาใหม่ไหม
เอาใหม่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 
1 4 6
ครับ
ซ้าย
ขวา
ขวา
ซ้ายเอ้ยซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งใช่ปะ
ซ้ายสองอ่ะพี่ริชาร์ด
ซ้ายสามดิโอ้ซ้ายสอง
สองคนไปยิงฉุบกัน
ไปดึงทำไมล่ะ
สองคนนี้เป้ายิงฉุบกันนะครับ เอาแบบพร้อมนะ
เกลียดที่สุดเลย
พร้อมกันนะ
โอเคโอเค
1 2 3
กันไกล พี่ชาย
คนแรกคนแรกพี่เลมพี่เลม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆนะ
แล้วดูยืนจ้องหน้ากันนะ
เปลี่ยนไปแบบพิมพ์นะโอเค
โอเครอกด
1 2 3
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แตกเลยนะน่ะ
ยังไงนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้1 2 3ดัด
ดาดเป็นไก่
เป็นไก่อ้าวพิซซ่า
ไป
ไป
วายเป็นวายวายวายว
ายวาย
วายวาย
ว้าย
อย่าจะไปแล้ว
เฮ้ยพี่นีน่าพี่นีน่าพี่นีน่ามานี่
คืออะไร
เราเดินพร้อมกันมากนะโปลิ
มันเข้าไปได้หรอเนี่ย
ได้
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเอาว่ะ
เป็นเดสโอเค
มันจะขายกูหรือเปล่า
ไม่ขาย
ดีนะดูดิดีนะดูดิ
อะไรวะ <laughs> ฉันเป็นไรนักหนาวะ ดึงด้วยนะดึงออก
เก่งในเข้าวิน
จะครบ3แล้ว
3 นาที
เฮ้ยครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ไป
อยู่ไหนกันบ้าง
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
เฮ้ย
อะไร
ทะเลทรายเรือเคลียร์เรือก่อนใกล้สุด
อยู่ฮันเพน
อุ้ย แอบดูอยู่นะจ๊ะ
คนแรกอะ
ปู
คนไหนวะ
เจอหนึ่งมนุษย์
หนึ่งมนุษย์
ใจเอ ใจเอ ใจเอ
สองมนุษย์ เจอสองมนุษย์
เจอแล้วใช่ไหมฮะ
เจอแล้วหัวฟ้า หมดแล้วใช่ปะตรงนี้
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้ว
ตก
อ้าวสวัสดีฮะ
เจอเพิ่มอีกสองมนุษย์ตรงนู้น
ตำรวจไอ้นี่เหรอ
ตำรวจเกม
สองมนุษย์
ไม่ใช่
อุ้ยพี่มิวไปไหนอ่ะพี่มิวโดนเจอยังอ่ะ
เหลือใครบ้าง
เหลือเรา
เหลือเสือ
แล้วก็ริชาร์ด
มันดีกว่าที่คิดพี่นีน่าเห็นใช่ปะ
ไม่เห็นนะดิ เฮ้ยเอ้า
ใช่
พี่หลบอยู่ใต้ตัวใช่
เฮ้ย ทีน่าพุ่งโผล่ คำแมวหน่อย
ดีน่า
ฮะมันทะลุอ่ะ
ดีน่า
ฮะอะไร
กูเห็นมึง
อะไรมากันทำไม
ออกมาทำไม
โอ้โห แม่งเลย ตัวเรามันทะลุอ่ะเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย ไอเสือมันอยู่ข้างบนแน่เลยวะ
จบนี้จ้า
เสืออยู่ไหนวะ อันแน่
อะไรวะ
ดีน่าโดนหาเจอยัง
เจอแล้ว
ดีน่าโดนแล้ว ที่พุงโผล่ไง
ไม่เห็นดีน่าแบบว่ากระโดดอะ
ไอเสืออยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เหลือกูกับไอเสือสินะสิ
ใช่เหลือสองคนไปหาใครดีวะ
เสือหายากปะ
พี่เสืออยู่ที่เดิมเหรอ
เสือหาไม่ยาก
หาตัวรีสปอน
อ้าว แพ้ฟาวนะครับอย่างนี้
อย่าเพิ่งบอก
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่คอนเทนเนอร์
เหลือเสือคนเดียว
ตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยมิวทูดูอะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยดิ
คนตายคน
มิวทูหาไหมมิวทูจะไม่ได้หาใช่ปะอยากหาไหม
เดี๋ยวตาหน้าเสือหาตาหน้าเสือหา
ลากไป ลากไป
ตอนนี้มิวทูหานะครับ
ชาติอย่างเหี้ย
เอ้ยอยู่ไหนกันไปด้วยดิเอ้ยอยากขำด้วยอ่ะไปด้วยดิ กูอยากดึงเกงในริชาร์ดว่ะ เฮ้ยจะ3 นาทีแล้วเร็วดีวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะ3 นาทีแล้วนะ
ระวังล่วงนะระวังล่วงนะเดินดีๆนะ
ไปทางไหนเนี่ย
มานี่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 นี่นี่นี่
อ๋อ
แจ็คกับโรดอะแจ็คกับโรดอะ
จบเลยพูดงี้แจ็คกับรถ
เป็นเหี้ย
พี่ริชาร์ดชูแขนใหม่ชูแขนใหม่
สถานที่
เอ้ยมันจะตลกเกินไปนะสองคนนั้นอ่ะ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว เออเนี่ยตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละได้ละ
ริชาร์ดอยู่ที่เดิมปะตรงนั้นปะที่เดิมปะ
เออตรงนั้นแหละ
ที่เดิมที่เดิม มีถั่วแล้วเสือ ถั่วแล้วมีถั่วแล้ว
ใช่หรอ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วกูเห็นชมพูชมพูอยู่
ไปเรือแล้วนู่นเดินไปเรือแล้วอุ้ยดีน่าก็อยู่ใกล้มากเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยสวยสวยสวย
ดีน่า ดีน่า
ตกใจ
ตกใจก็เจอผี
แม่งแต่เราปล่อยสองคนนั้นไว้ให้บีทูหาเอง ปูกับโพลี่อยู่โซนไหนนะ
ไม่บอก
มีไม้อ่ะมีไม้
แบบ เราอยู่แบบว่า ไม่มีทางหาเจอ แน่นอนอ่ะ
อ้าวเราจะรู้ไหมเนี่ย
มองขวาไปเห็นเรือ
ฉันหาที่
ใช่เหรอมองขวาเห็นเรือเหรอ
เห็นเรือแต่ว่าเห็นท้ายเรือ
เห็นเรือแล้วเห็นริชาร์ดกับไอ้นี่วะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเห็นแต่ท้ายเรือ
กูเห็นอะไรขาวๆแกว่งอยู่นั่นน่ะกูเห็น
ไม่น่า
แล้วมัน
มีทูกดโดดด้วยตอนจะปีนอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สู้ชีวิตกันจัด
แม่งเอ้ย
บอกเลย
ไม่น่าไปเลย
ฮัลโหล
อีมัน
อยากเห็นเพื่อนแม่งเอ้ย
ไม่เห็นปูกับโพลี่เลย
เห็นแต่ขี้อ่ะ
เห็นแต่ซูเปอร์แมนปีนอยู่น่ะ
ซูเปอร์แมน
เราต้องซ่อนที่โง่ๆเพื่อง่ายต่อการหา
โดนดาวเปล่าวะ
มีคนหอบ <laughs> หอบนิดหน่อยครับ มัน
คนหอบ
เหนื่อยนิดนึง
อันแน่ ใครดาวมองเห็นเราไหม
อ๋อเห็นแล้ว ขึ้นไปยังไง ขึ้นไปไงอะ
ไม่บอกหรอก
ไปไอเสือเป็นใช่ไหมรอบนี้
ใช่ใช่
ไอเสือจะไหวหรือ
ปัดปัดทุกคน นี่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 วิ่งวิ่งวิ่ง
มาทำไมเนี่ย
เราคิดจะมาแอบอยู่แล้วตรงเนี้ย
อ๋อ แล้วตอนดีน่าแกว่งมาเห็นเราเนี่ย
เห็นดิเราขึ้นมาอยู่ข้างบนก็เห็นเรา เฮ้ยใครวะนะ <laughs> มีทูเห็นปะ
ใครวะนะ ใครวะนะ
เราไหว้ริชาร์ดโดนเขาดูนะ
เขาล้วนแหละมันจะแอบตรงนั้นจริงเหรอ
เฮ้ยไอเสือไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <laughs> มันยังวิ่งกันอยู่เลยไหมเฮ้ยตรงนี้ต้นไม้เยอะจัง
น่าจะปัก
เฮ้ยได้แล้วมา
เอ๊ะหมาหาแล้วนะหมาหาหมาหา
มาหาแล้ว
น้ำใหม่เลยน้ำใหม่น้ำใหม่
เอ้ยหมาต้องหาแล้ว
<laughs> ดีน่าดูดิ
ไหน <laughs> ไม่เห็นเลยมั้ง
เอา ไม่เห็นเลยมั้ง
มา
เฮ้ยมันหาแล้วนะ
หาแล้วนะ
อยู่โซนไหน
เฮ้ยเสือไปโซนอื่นก่อนก็ได้ไปทำไมโซนนั้นนะ
อ้าว
เห็นอะไรเห็นตัวอะไรขาวๆวิ่ง
มึงบอกเขาทำไมอะทีเนี้ย
อ้าว ใครจะอยู่อ่ะทีเนี้ย ไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เสือ
อะไรอะไร
ขึ้นไปไหนอะ
เสือเดินไปไหนอะ
อยู่ไหนกันน่ะพี่อยู่พี่ดีน่าอยู่โซนนี้นี่หรอ
ชิงช้ามันไม่หมุนวะ
เร็ว
ทำอะไรกันวะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อีกนิดนึงแกว่ง
เออ
แกว่งกว่านี้
มาแล้วมันมาแล้วมันมา
พี่ชาร์จ พี่ชาร์จ ไอ้ลิง
จับปุยได้จับปุยได้ จับปุยได้ดิสัส
รอแป๊บ
ริชาร์ดไปหาที่ยากๆอ่ะเขาย่อนเขาย่อน
กำลัง
อยู่ตรงปลายอะตรงปลาย
เฮ้ยกูเข้าไปได้กูเข้าตรงนี้ได้
<laughs> ได้หรอ
ได้
คิดเอง
ก็ได้เนี่ย
มันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ
ขวาดิฉันขวานะ มาแล้ว
มันเก่งด้วยนะ
มันเซียนจัด
เชี่ยวชาญมากมันเซียน
มาดิ
พี่ลวก
มาดิ พี่ริชาร์ด
วิ่ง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 
ไอพี่ริชาร์ด
วิ่ง
วิ่งวิ่ง
มาดิ
วิ่ง
วิ่ง
มาดิ ไปไหน
วิ่ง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 กูวิ่ง
วิ่งไปไหนแล้ว
ไปหาคนน้อย
ได้
ช่วยกันหาหน่อย
ชิบเหวแล้ววะ
พี่ชี้ไปตรงไหนแล้วพี่ขอเวลา10 วิ
ฮะ
เราจะชิบหาย
นี่ เดินเวลาขายเพื่อน
ประชุมหน่อย ไอ้น่ะประชุมหน่อย
นู่น
หันหัวมานี่
ฮะว่าไง
เออ ทำไง
อีกที
นู่นน่ะนู่น
เนี่ยเห็นไหมข้างหลังอะเราว่าได้ปะ
เออ
ข้างหลังนี่
นู่นอะใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆพี่เลยอยู่ใกล้ๆพี่ซ่อนเลย
เฮ้ยบอกครั้งเดียวดิวะ มีทูเราไปก่อน
จะหัวโหทำไม
เราไปละ
10 วิไปไหน
ใครไม่รู้เลย ซ้ายซ้ายนี่นะซ้ายซ้ายซ้ายเถิบซ้าย
เพื่อความอยู่รอดกู
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
เห็นแล้วเราเห็นมันอยู่เห็นอยู่
เออโอเค
ไหนวะอุ้ย
เอ้าหลุดโอ้โหแม่งเอ้ย
อ้าว
โอ้โห
อะไร
หิวขนม
ไอ้สั่งแมคโดนัลด์กินดีกว่า
เฮ้ยกินด้วย
เราสั่งแม็กกินเหมือนกัน แมคโครอ่ะ
มึงจะกินแมคโครเลยเหรอ
ส่งไหมล่ะ
มึงจะแดกแมคโครเลยเหรอ
กดแล้วนะ ซ้ำ
โอเค
ไปแอบไหนดีวะ
ไม่ได้ซ่อนครับในคอนเทนต์ครับ
อะไรมีคนมองแอบได้บอกว่าในนั้น เฮ้ย
ลงมาลงมาลงมาเออ หัวโผล่โอเคเดี๋ยวจับหัวลง
โอ้ยอุดตัน
ทำไมไม่ เออ
ชิบหายละ
ได้ไหม
เฮ้ยแต่เนียนอยู่ทำไมขยับ
น้องกระโดดแล้วมั้งเนี่ย
หน้าโคตรกลมอ่ะ
มันได้จริงไหมเนี่ย
อยู่โซนไหนกัน
อยู่นี่อยู่ทะเลทรายเดินมาเจอเลยเห็นหัวเลื่อมๆอ่ะ
หัวเลื่อม
หัวเหลื่อมๆอยู่โซนไหนกันนะ
กูย้ายโซนละ
อยู่โซนไหนกันนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอหนึ่งได้ถึงสอง
อะไรมีคนเดียวตาฝาดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเหี้ยครีมเนี่ยอันเนี้ยใช่เลยเนี่ย
เจอหนึ่งได้ถึงสองไอ้เหี้ย
เวนเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โคตรเมื่อยอ่ะ เก่งซะด้วยยกกูมือเดียว
แต่มึงรีบหากูไปเจอที่กูปวดนี้กูไอ้เหี้ย
อันนี้เหลือใครบ้างวะเนี่ย
เหลือเราเหลือใครบ้างเนี่ย
เหลือปูอ่ะ
เหลือปู
พี่แล้วปู่แม่งโคตรเงียบอ่ะไอ้เหี้ย
ปูอยู่โซนไหนอ่ะ
อยู่เกือบเขียว อยู่คล้ายๆระหว่างเกือบกึ่งกลางเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคคุณ
อ๋อแบบนึกออกจัดอะ
อ๋อ
หมดเวลาแล้ว
อยู่สูงมาก
อ๋อบูสกรีนไอเวนไม่อยู่ใกล้เขียวนะนะบู
อ๋อเหรอไม่อยู่ใกล้เขียว
ตรงไหนฮะ
ไม่เขียวเลยนะตรงนั้นอะ
ไหนวะตรงไหน
ดูดิบนมาหมุนเอ้ยไม่มาหมุนเยี่ยอะไรนะมันชิงช้าสวรรค์คงจะรู้ต้นไม้อยู่แล้ว
โอ้โห ไม่เห็นสักเขียวเลย
หมุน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 
งะ
เออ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 เรียกเพลงล็อบบี้
ยินปะ
ได้ยิน
ยินเลยยินอยู่
พร้อมกันครับทุกคน
เรื่องจริงเลย
มา
บุ่มมา
มามามา
บุ่มมาเป็นอะไรกันเต้นเหมือนคนเมาไอ้เหี้ยแล้วบูไปไหนเนี่ย
มันอยากโดดเฉย
ทำไงอ่ะ
ทำได้ไงอ่ะ
ๆเอาเด้อเด้อ
ลิชาทำท่ายากจังวะ
เอากับพ่ายแล้ว
ไปบูดึงบูดึงบูดึงดีนะบูดึงดีนะดึงขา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 
เห็นปะเห็นทอมปะนะ
ทอม
ไหน
ใครอ่ะ
ไหนทอม
เนี่ยทอม
มาไงนะมาไงอ่ะ
ขึ้นไปทำไม
ตรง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 
อย่าเพิ่งลง
ลงไปเลย